นะครับวันนี้เรามาแจกหมดและสอนเรา ด้วย ถ่ายคลิปอยู่ครับ ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ถ่ายคลิปออกมาค่ะ
ครับโอเควันนี้จะมาสอนลงหมดนะครับผมยังไม่ได้ลงเลยครับผมเลยมาสอนลงด้วยครับเป็นการแบบสอนสอนลงแบบ แบบอืม อะไรนะ แบบนั่นเลยแหละเออ <coughs> ไหนวะอืม โอ้ดูจากหน้าเข้าจะมีหลายเยอะตัวเลยนะครับ ตัวอะไรวะ นี่ นี่นี่นี่กดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หล่นเซมอด เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็ตรงนี้อืม เอ่อ อืม อ่ะอะไรเนี่ย อืม เฮ้ย เฮ้ย หนึ่ง คัดลอกเค เคปุ๊บแล้วกดไปเลยนะครับ พร้อมไต่ไว้ตอนตัดเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับโอเคตอนนี้ก็เข้าเกมปลา เฮ้ยเฮ้ย <coughs> เย้ รอ รอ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 ไปเรื่อยๆตัดดูเข้าโอเคนะตอนนี้เราเข้าได้แล้วนะครับ
โจเอ้ยเปิดไฟนะอาจจะไปงานวัดนะเล็กนะ
ครับ
ถ้าโจตัวโจก็ไปบ้านใหญ่อีกนะ
ครับ ดีนะครับ ผมเพิ่งลงหมดเสร็จมือมือเลย หน้าแตก โอเคครับตอนนี้เราก็ได้หมดมือละลายเลยแล้วนะครับผม โอเค มา เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกดเข้าไปอ่ะ เกมเลยเข้าไปเลย <coughs> กินยากินยาก่อน